วันนี้เซลล์สายหมีมากับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ถือเงินมาเพียงแค่ 6,000 บาท รับรถ ISUZU กระบะยกสูงกลับบ้านไปเลยครับ วันนี้โปรโมชั่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเซลล์สายหมีเล่าให้ฟังไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับคิงเซลล์สายหมีอีซูซุมหาสารคามนะครับผมวันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับมากับโปรโมชั่นนะครับรถกระบะยกสูงนะครับดาวเพียง 6,000 บาท รับรถกลับบ้านนะครับวันนี้ผมมากับเจ้าตัว ISUZU Highlander LDA นะครับสีใหม่นะครับสีเทาแลมโบนะครับผมเดี๋ยววันนี้พาดูรายละเอียดภายนอกภายในนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปนะครับผม สำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับผมของเจ้าตัว ISUZU Highlander นะครับ LDA 2022 นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมด้านหน้าของเขานะครับกระจังหน้าจะปรับเปลี่ยนใหม่นะครับจะเป็นเขี้ยวสั้นกว่าเดิมนะครับถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นเขี้ยวยาวนะครับผมตัวนี้จะเป็นเขี้ยวสั้นลงนะครับดูสปอร์ตแล้วก็ดูดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ไฟเนี่ยยังจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีไฟ daylight นะครับตัวนี้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับไฟเลี้ยวแยกส่วนออกมานะครับกระจังหน้าก็ปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันครับผม ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับเทาแลมโบหรือว่าเทาใหม่เลยนะครับที่ลูกค้านิยมกันมากๆเลยนะครับผมมาพร้อมล้อขอบ 17 นะครับตัวนี้นะครับจะได้แม็กแบบนี้เลยนะครับยาง Bridgestone นะครับผมตัวนี้แล้วก็พร้อมยางอะไหล่ยางอะไหล่ก็เป็น Bridgestone เหมือนกันนะครับผมมีไฟเลี้ยว built-in เข้ามานะครับจาก โรงงานเลยนะครับผมตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับด้านหลัง ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของ ISUZU เขาเลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นไฟท้ายแยกส่วนนะครับผมหรือว่า Dual Sonic นะครับตัวนี้ไฟเวลาตอนคืนนี่จะเด่นชัดมากเลยนะครับมองนี่รู้เลยว่าเป็น ISUZU นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ ตัวเหยียบขึ้นแบบ2 step นะครับผมก็คือก้าวแรกขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ก้าว2ขึ้นแบบนี้นะครับจะขึ้นรถได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็มีกล้องมองหลังตรงนี้นะครับผมตัวนี้เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยนะครับกล้องตัวนี้จะนำภาพไปขึ้นหน้าจอที่อยู่ในรถเรานะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับท่านยิ่งขึ้นนะครับผม สำหรับภายในนะครับของเจ้าตัว ISUZU Highlander LDA ตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะครับตัวนี้นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับแคปสามารถเปิดได้นะครับทุกรุ่นนะครับผมแล้วก็ภายในนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้านะครับไม่เก็บความร้อนนะครับแล้วก็มีหน้าจอขนาด 7 นิ้ว นะครับตัวนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับผม เบาะแคปเรามีแถมให้นะครับเบาะแคปเนี่ยแถมฟรีนะครับเบาะแคปแถมฟรีนะครับย้ำไว้ก่อนนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับผมมีหน้าจอมีกล้องนะครับครบนะครับสำหรับ Highlander ตัวนี้ครับผม สำหรับโปรโมชั่นของเจ้าตัว ISUZU Hyryder LDA คันนี้นะครับผมดาวน์นะครับเพียงแค่ 6,035 บาทเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดครับ 6,035 บาทรับรถนะครับพร้อมประกันชั้นหนึ่งนะครับจดทะเบียนนะครับอุปกรณ์ตกแต่งครบคันเลยนะครับผมอันนี้คือเงินดาวน์นะครับรับรถจริงนะครับไม่จกตานะครับผมแล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 1919 บาทนะครับ84 งวด 7 ปีนะครับผมตัวนี้เป็นโปรโมชั่นดาวน์ต่ำของเรานะครับหรือลูกค้าอยากจะดาวน์สูงขึ้นกว่านั้นก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะผ่อนน้อยลงกว่านี้นะครับปรึกษารายละเอียดฟรีนะครับกับเซลล์คิงสายหมีสามารถทักเข้ามาได้ทาง LINE เบอร์โทรนะครับเพจนะครับกลุ่ม YouTube ก็มีนะครับผมเข้าไปติดตามได้เซลล์คิงอีซูซุมหาสารคามนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมวันนี้ก็นำเจ้าสุดหล่อเทาแลมโบคันนี้มาให้ชมแค่นี้แล้วกันนะครับผมสนใจรายละเอียดรุ่นอื่นสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม